ไปอีกด้านหนึ่งท่านผู้ชมวันนี้สนขครับสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรชื่อยาวนะครับเปิดเวทีสาธารณะคือเขาจะมาดูกันว่าจะจัดตั้งกรมขนส่งทางรางขึ้นมาเนี่ยก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมานั่งพูดคุยกันว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงเกิดได้ไหมใครจะทำอะไรกันบ้างไปติดตามกับคุณสุภกิจครับ
ครับท่านผู้ชมครับการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลนั้นให้ความสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะการรถไฟแห่งประเทศไทยหน่วยงานที่มีอายุเกินกว่าหนึ่งร้อยปีแต่ว่าก็มีหนี้สินเกินกว่าหนึ่งแสนล้านบาทนะครับโดยทางรัฐบาลตั้งใจจะแก้ปัญหาโดยการจัดตั้งกรมขนส่งทางรางขึ้นซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในช่วงกลางปีนี้นะครับซึ่งกรมขนส่งทางรางนี้จะดึงเอาอำนาจหน้าที่การลงทุนในระบบรางทั้งหมดนะครับออกจากการรถไฟแล้วก็การรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยและวันนี้นะครับก็เป็นเวทีเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากหน่วยงานที่มีส่วนได้เสียครับ โดยนางสร้อยทิพย์ไตรสุดปลัดกระทรวงคมนาคมกล่าวในงานนะครับว่าขณะนี้กำลังดำเนินการขอตั้งกรมขนส่งทางรางและคาดว่า ในช่วงกลางปีนี้จะจัดตั้งได้สำเร็จซึ่งมูลเหตุที่จำเป็นต้องมีการตั้งนะครับเนื่องจากระบบรางของไทยยังขาดผู้กำกับดูแลที่มีโครงสร้างแยกออกจากผู้ให้บริการจึงยากที่จะกำหนดมาตรฐานทั้งความปลอดภัยการให้บริการรวมทั้งเชื่อมโยงระหว่างเครือข่ายระบบรางด้วยกันครับ ซึ่งสำนักนโยบายการขนส่งจะรวบรวมข้อสรุปที่ได้ในวันนี้นะครับส่งให้คณะกรรมการพัฒนาโครงสร้างระบบราชการหรือว่ากพรที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็ส่งต่อให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับเพื่อจัดทำร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งกรมขนส่งทางรางในขั้นสุดท้ายนี้ครับ
ความจำเป็นจริงๆแล้วเนี่ยในขณะนี้เรากำลังเรากำลังมีการพัฒนาระบบรางออกไปจำนวนมากโดยเฉพาะในเรื่องของ การการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งต้องมีการก่อสร้างทางคู่แล้วก็ระบบรางในส่วนของรถไฟฟ้าที่มีรถไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นอีกหลายสายเรายังขาดเรื่องของการกำกับดูแลที่ที่ชัดเจนเนื่องจากปัจจุบันผู้ที่ก่อสร้างเองแล้วก็ปฏิบัติเองกำกับเองนะคะก็ถือว่าเป็นหลักการที่ยังถือว่ามันมันขัดแย้งกันอยู่เนื่องจากว่าการกำกับดูแลเนี่ยเราจะต้องดูอะไรบ้างดูในเรื่องของ กำกับดูแลเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยมาตรฐานการให้บริการนะคะ มาตรฐานในเรื่องของราคารวมทั้งการเชื่อมโยงโครงข่ายที่สัมพันธ์กันจึงต้องมีกรม หรือหน่วยงานหนึ่งขึ้นมาดูทั้งเรื่องนโยบายและการกำกับดูแลไปพร้อมๆกันอันนี้เป็นเรื่องที่ในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นซึ่งเป็นเป็นเป็นกระบวนการตามกฎหมายในการที่จะตั้ง จอกกฎหมายสักหนึ่งฉบับหรือจะตั้งกรม หน่วยงานขึ้นมาใหม่นะคะตามขั้นตอนทางกฎหมายต้องมีการรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งประชาชนด้วย
มาดูความเห็นอีกฟากหนึ่งนะครับ นายอัมพลทองวัดประธานสหภาพแรงงานและวิสาหกิจ การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าเห็นด้วยกับการจัดตั้งขนส่งทางรางนะครับใน ในบทบาทหน้าที่กำกับดูแลระบบรางทั้งประเทศแต่ก็ยังกังวลว่าการจัดตั้งกรมนั้นจะแอบแฝงพระราชบัญญัติการบริหารการขนส่งซึ่งจะเป็นเครื่องมือทำลายการรถไฟแห่งประเทศไทยเนื่องจากจะเปิดโอกาสให้เอกชนนั้นเข้ามาแข่งขันการรถไฟได้อย่างเสรีขณะที่ระบบและก็โครงสร้างของการรถไฟในปัจจุบันนั้นอยู่ในภาวะทรุดโทรมมากขาดการเหลียวแลจากทางภาครัฐมานานดังนั้นนะครับก็เชื่อว่าหากแบ่งแยกงานที่การรถไฟไม่ถนัดอย่างการบริหารที่ดินมูลค่าสูงให้เอกชนนั้นทำแทนนะครับและรัฐบาลก็มีการสนับสนุนปรับปรุงรางให้มีคุณภาพดีกว่าที่เป็นอยู่ก็การรถไฟก็เชื่อว่ายังสามารถบริหารได้ในรูปแบบเดิมครับ
ถ้าหากว่า ร่างกฎหมายพรบ การบริหารการขนส่งแห่งชาติเกิดขึ้นปีพศอะไรก็ตามที่ยกร่างอยู่นะวันนี้นะครับตรงนี้ผมที่ผมนำเรียนในเบื้องต้นว่าอาจจะเป็นกลไกนะครับเป็นอาวุธนะครับชนิดหนึ่งที่มาทำลายในระบบการบริหารจัดการของการรถไฟเราเองในส่วนนี้หรือภาคการขนส่งภาคอื่นนะครับมีทั้งหมดทั้งหมดสี่โหมดนะฮะที่ที่คุยกันไว้ก็มีในทางน้ำทางอากาศทางถนนแล้วก็ทางรางใช่ไหมครับตรงนี้นะครับพอนึกเข้าไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะทางรางเองณวันนี้ ถามว่าการรถไฟเราพร้อมแล้วหรือยังในเรื่องเหล่านี้ ถ้าหากว่าเรามีการแข่งขันอย่างเสรีเกิดขึ้นแล้วทางภาครัฐเองสามารถที่จะปรับปรุงนะครับโดยการที่ทำทางคู่เราทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเกิดขึ้นได้เนี่ยแล้วจัดหารถจักรรถพ่วงบุคลากรตามสมบูรณ์แบบด้วยการปรับปรุงนะครับเปลี่ยนหมอนจากหมอนไม้เป็นหมอนคอนกรีตทั้งหมดรางนะครับจากรางแปดสิบปอนด์เก้าสิบปอนด์กลายเป็นรางร้อยปอนด์ขึ้นมาเนี่ยแล้วคอสะพานหรือสะพานต่างๆเนี่ยที่มันมีชำรุดทรุดโทรมอยู่นี้สามารถที่จะทำให้รับน้ำหนักได้ยี่สิบตันต่อเพลาได้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่านะครับความเร็วหรือความตรงต่อเวลาของการรถไฟ มีแน่นอน
ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายนั้นก็มีเหตุผลที่ต่างกันนะครับอย่างเช่นทางภาคผู้บริหารกระทรวงก็อาจจะมองและให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบรางทั้งประเทศโดยมีการอ้างอิงรูปแบบการปฏิรูปการรถไฟในต่างประเทศนะครับและในภาคของผู้ปฏิบัติงานอย่างการรถไฟก็ต้องให้ความสำคัญกับความอยู่รอดขององค์กรที่มีพนักงานหลายหมื่นคนแล้วก็ยังยืนยันนะครับว่ายังมีทางอื่นที่จะ แก้ปัญหาการรถไฟนอกจากแนวทางที่ภาครัฐท่านผู้ชมครับ
ครับเราหวังว่าถ้าตั้งมาเป็นกรมขนส่งทางราง ก็จะ manage ทุกอย่างให้มีกำไรนะ
แล้ว แล้วนอกเหนือจากการรถไฟมันมีอย่างอื่นที่เป็นรางที่อีกกรมขนส่งต้องไปดูด้วยไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะรถไฟความเร็วสูงไหม
มันก็ก็รถไฟไทยก็รับผิดชอบด้วยไหม
รถไฟฟ้าไหม
หรือเขาจะแยกการดูแลระหว่างรถไฟไทยกับรถไฟความเร็วสูง
เออไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูนะ
เออปะปะ
ว่าวิธีการ manage เขาทำยังไง
ถ้าเปิดมาปะอาจจะต้องมี
อ่ะ